เฮ้ย
เปิดดีวะ มีรถเปิดเนี่ย
เอาจัดอะ
คามุยย
ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
ขอบคุณดาว20ดวงด้วยนะครับผม เชี่ยหมาแถวบ้านผมเลี้ยงก็ไม่ไหวแล้วคนดูครับใครมี ไอ้
ไม่ก้าวร้าวแล้วเลย
มันเริ่มก้าวร้าวแล้วคนดูบ้านใครต้องขาดแคลนหมาอะไรเงี้ยก็เลี้ยงได้นะครับผม
ก็เปิดดีก็บอก
แต่ว่าเลี้ยงยากนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเลี้ยงยากมากนะครับ
เป็นหมาที่ดีครับ
เป็นควายมากกว่าไม่ใช่หมา ขอบคุณดาว35ดวงด้วยนะครับเว้ยต้องผมไม่เฉย
แน่แน่แน่สวัสดีเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ก็ผมไม่ได้หยิกฝอยไง
สวัสดีสวัสดี
เมื่อเช้าท่าน
ไม่ได้หยิกใครผมหยิกไว้อยากกินรู้ใครผมหยิกวะบุรีพี่กายหรือเปล่าบุรีพี่กายหรือเปล่าครับแต่ผมไม่ได้หยิกนะครับดูไม่ได้หยิกนะครับผมไม่ได้หยิกนะครับผม <laughs> แค่ผมมันเส้นหนาเฉย
ไม่หนาใช่ไหมไม่หนา
เปิดดิสะบัดผมสะบัดผมสะบัดผมปั๊บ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 แน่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 
มาเร็วมาช้า
แน่แน่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ว่าแบบทรงมันสะบัดไง
คนมาหลอก
แอคไงสภาพมันจะ
คนมาหลอกไงทำไม ขอบคุณดาวด้วยนะครับผมดาว15ดวงด้วยนะครับผม
แน่แน่เล่นลูกคอเล่นลูกคอมีเล่นลูกคอเวลาขอบคุณดาวมีเล่นลูกคอ
ดาวด้วยนะครับผม
แน่แน่
ขอบคุณดาวด้วยนะครับผมเนี่ย
ใครมาตีพี ไอ้ดอยเตะมันออกเลยนะไอ้เนี่ย ดาวมันพักเลย โอ้โหเนี่ยเหรอมือสไนร้านคนอื่นกูก็ว่าแล้วใครทำไมมันคิวเยอะจัง
แล้วมันไม่ตัวเองสับยิงขันขันยิงขันขันอยู่ ยังมายืนทำแบบเอาก๊อกกุกกักกุกกัก
ไม่มี
กุกกักกุกกักอยู่มันยิงวิ่งอย่างนี้อยู่เลย
ดูไปย้อนดู stream ผมไม่มีขัดนะครับผมมีสับโดนทุกเม็ด
สภาพมันยังยิงทับทับทับขัดขัดอยู่เลย
ไม่มีอ่ะ โอ้โห8 นัดโดน2 เม็ด ว้าว
มันอยู่ไหนอะพี่
8เนี่ย3
3
ข้างล่าง
ตลอด
2
5 นัด
โดน2 เม็ดผมโดน2 เม็ดให้โดน2 เม็ดเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ให้แต่เม็ดเดียวนานๆทีจะฟุกแบบนี้2 เม็ด3 เม็ดนานๆทีด้วย
อันนี้ฟุกก็
ฟุกทำไม ปกติยิงตัวไม่เป็นยิงแต่หัว
ตอแหลนะ เกิดเป็นคนทำไมมันตอแหลได้ขนาด
ไปคิวไปคิวไปหาคิวไป
เกิดเป็นคนเนี่ยนะ
ไปคิวแล้วเดี๋ยวเคียโบแม่งพากูคุยสัตว์ เฮาได้75ดวงด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมนะ